สำหรับใครที่กำลังหารถบดสั่นสะเทือนล้อเหล็กไว้ใช้งานนะครับ วันนี้ผมเอก SB Motor มารีวิวพร้อมแนะนำสาธิตเจ้ารถบดคันนี้ให้ชมนะครับ คันนี้คือรถบดสั่นสะเทือนล้อเหล็กพิกัด 2.5 ตันนะครับ ยี่ห้อ BITELLI นะครับนี่นะครับสังเกตได้ง่ายเลย ยี่ห้อเขาเนี่ยครับ BITELLI ตัวนี้เป็นรถสัญชาติอิตาลีนะครับ BITELLI หรือแมชาลิโนนะครับบางคนเรียกแมชาลิโน BITELLI นะครับแต่หลักๆก็คือ BITELLI นี่แหละแล้วก็เป็นรุ่น DTV 325 นะครับก็คือพิกัด 2.5 ตันไม่ใช่3 2.5 ตันนะครับตัวนี้คือน้ำหนักเปล่าๆนะครับยังไม่รวม weight เติมน้ำเพื่อถ่วงนะครับแล้วก็ระบบสั่นสะเทือนที่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับถ้ากรณีที่เราเติมน้ำเข้าไปแล้วก็สั่นขึ้นไปอีกน้ำหนักก็จะเพิ่มจาก 2.5 เนี่ยประมาณขึ้นไปประมาณเกือบ 3.5 ถึง 4 ตันเลยนะครับตัวนี้บอกก่อนเป็นรถสัญชาติอิตาลีของฝั่งยุโรปจะใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นระบบเลี้ยวเอวอ่อนด้วยนะครับนี่ตัวนี้เลี้ยวเอวเลยนะสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับการเลี้ยวที่เอวเนี่ยจะทำให้องศาการเลี้ยวเนี่ยได้มากแล้วก็ เข้าที่แคบได้ง่ายนะครับตัวนี้เป็นระบบพวงมาลัยไฮดรอลิก power ด้วยนะครับนี่ตัวนี้เลี้ยวง่ายนะครับเลี้ยวมือเดียวได้เลยนะครับเบามากผมบอกเลยคันนี้จับพวงมาลัยมือเดียวไม่ต้องออกแรงเยอะก็เลี้ยวได้นะครับแล้วก็ตัวนี้สั่นสะเทือนได้ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับเป็นระบบเนี่ยสังเกตได้ง่ายนะครับใครที่ใช้รถบดไม่ทราบนะครับบางคนเป็นรถบดล้อยางล้อหน้าเหล็กหลังยางหรือล้อเหล็กหลังเหล็กอย่างเงี้ยคือสังเกตเลยถ้าจะมีสายไฮดรอลิกเข้ามาแล้วก็จะมีปั๊มไฮดรอลิกอย่างเงี้ยนะครับนี่ สายไฮดรอลิกเข้ามาเพื่อมาลงที่ปั๊มเพื่อปั่นน้ำมันเข้านะครับ แล้วก็จะทำให้ระบบเนี่ยสั่นเข้าสั่นออกนะครับไหลเข้าไหลออกเนี่ยเขาจะทำให้ระบบ มีระบบสั่นด้วยไม่ใช่ทำให้ระบบมีระบบสั่นด้วยทำให้เวลาบดดินเนี่ยแน่นกว่าระบบที่ไม่สั่นนะครับจะแน่นกว่าเหมือนกับเรานวดแน่นๆย้ำๆเข้าไปนะครับเนี่ยเพจนะมีโลโก้ของเขานะครับ BITELLI แล้วก็ตัวนี้ความกว้างของล้ออยู่ที่ 1.1 เมตรนะครับหรือ1เมตร10 เซนนะครับคือสามารถเข้าที่แคบได้เลยคนที่ทำถนนทำทางเทศบาลอบต.หรือถนนในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยหรือทำเป็นบ้าน เดี่ยวอย่างเงี้ยต้องการให้พื้นดินแน่นทำโรงจอดรถอย่างเงี้ยต้องการให้ดินแน่นไม่ต้องไปรื้อไปซ่อมนะครับตัวนี้ไปบดได้เลยนะครับพิกัดเขาเนี่ย 2.5 ตันถ้ารวม weight รวมบดเข้าไปสั่นด้วยเนี่ยน่าจะประมาณ3เกือบ4 ตันเลยก็ทำให้ดินเนี่ยแน่นไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องทรุดนะครับมีตัวเนี้ยเอาไปใช้งานบดเนี่ยได้เลยนะครับนี่แล้วก็เนี่ยการใช้งานผมพาดูก่อนนี่พวงมาลัยเขาอย่างเงี้ยนะครับเป็นพวงมาลัยคล้ายๆประมาณรถปิกอัพรถเก๋งเราเลยนะครับไม่ใหญ่นะครับใช้งานง่ายเบาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วก็สตาร์ทนะครับเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับตัวนี้สตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะครับบิดสตาร์ททีเดียวเลยแล้วก็ระบบสั่นก็เปิดสวิตช์อย่างเงี้ยได้เลยนะครับง่ายๆเลยอันนี้ไม่สั่นถ้าสั่นนะเปิดขึ้นเลยนะครับแล้วก็ระบบเปิดไฟต่างๆนะครับเปิดไฟปิดไฟต่างๆของตัวรถนะครับเนี่ยใช้งานง่ายๆเลยแล้วก็เป็นระบบเนี่ยเดินหน้าถอยหลังคันโยกอย่างนี้เลยนะครับ รถบดเนี่ยเป็นเครื่องจักรที่ใช้งานง่ายที่สุดในบรรดาเครื่องจักรแล้วนะครับก็เดินหน้าถอยหลังไม่มีเกียร์ไม่มีอะไรเลยครับเร่งเครื่องเร่ง เบาดับแถวนี้เลยนะครับแถวนี้เลยเร่งมากเร่งน้อยอยู่ตรงนี้ที่เราเลยนะครับบอกก่อนคันนี้เครื่องประหยัดน้ำมันมากเป็นเครื่องดอยนะครับนี่ เครื่องยนต์พร้อมปั๊มไฮดรอลิกนี่ตัวนี้เครื่องดอยนะครับเป็นเครื่องเยอรมันนะครับข้อดีของเขาคือไม่มีหม้อน้ำนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศไม่ใช่น้ำนะครับไม่ต้องห่วงน้ำแห้งน้ำหมดน้ำรั่วแล้วก็เครื่องร้อนเครื่อง heat ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์อะตัวนี้เติมระบบน้ำมันดีเซลระบบน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเนี่ยต่างๆเนี่ยตรงนี้แล้วก็แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับต้องเปิดแบตของเขาเนี่ยต้องเปิด ขอโทษอ้าวแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับลูกเดียวแบตรถยนต์เราเลยเนี่ยใช้อย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ยง่ายๆเลยปิด ถ้าใครกลัวหายก็ทำหูล็อกไว้ตรงนี้ไว้ล็อกไว้ได้นะครับกลัวแบตหาย ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายแล้วก็นี่ให้ดูเครื่องยนต์ ตัวนี้เปิดให้ดูนะครับนี่เปิดด้านบนนะครับ นี่เครื่องยนต์ดอยนะครับนี่ผมให้ดูเนี่ยดูง่ายๆเลยเนี่ยเขียนคำว่าดอยนะครับดอยเนี่ยมันจะไม่สะกดเหมือนภาษาอังกฤษนะครับเขาจะเป็นภาษาเยอรมันเพราะว่าเป็นเครื่องจากเยอรมันนะครับเครื่องดอยเนี่ยเยอรมันใช้เลยเพราะว่าเป็นเครื่องที่ทน แข็งมากถึกมากเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้เครื่องดอยเนี่ยทำรถถังนะครับเพราะว่าเขาต้องไปในที่รถถังที่ทุรกันดารเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เติมน้ำเพราะว่าน้ำรั่วเนี่ยเขาใช้แต่น้ำมันหล่อลื่นเนี่ยเขาไปได้เลยไปได้หมดเลยนะครับเนี่ยเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศเขาจะดูดอากาศตรงนี้นะครับ เข้าไปตรงนี้แล้วก็มีแผงออยดูดอากาศ ทำให้ระบายความร้อนด้วยอากาศไม่ต้องเติมน้ำเลยเติมน้ำมันเสร็จจบเลยนะครับไปเลยไปน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันดีเซลเสร็จวันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล2สูบ แล้วก็ล็อกนะครับ10ไม่ใช่10 25 แรงม้า ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็โคตรทนเลยเครื่องยนต์ตัวนี้แต่นะครับผมบอกก่อนลืมบอกตัวนี้ไม่มีฝาปิดแก้มข้างตรงนี้นะครับเป็นฝาเหล็กนะครับเนี่ยจะเป็นฝาเหล็กปิดตรงนี้ ปิดแก้มข้างตัวนี้น่าจะหายแล้วหาไม่เจอ แต่ถ้าใครอยากมีก็ไม่ต้องห่วงนะครับเราสร้างได้นะครับเป็นเหล็กเป็นฝาเหล็กเนี่ยแต่ผมบอกก่อนผมไม่มีนะครับไม่ได้สร้างอ่ะแล้วก็ให้ดูแผ่นเพจนี่แท้ไม่แท้นี่ รถแท้นะครับ BITELLI มิชาลิโนนะครับนี่ Made Country of Origin Italy นะครับมีเพจมี number มีรุ่น serial เขาหมดนะครับตัวนี้มีเพจถูกต้องเลยแล้วก็ เอาไปใช้งานได้เลยไม่เชื่อเดี๋ยวมาดูผมสาธิตให้ดูนะครับ อ่ะมาดูสาธิตการทำงานจริงนะครับว่ารถบดคันนี้ทำงานยังไงนะครับอ้าวเดี๋ยวลองติดเครื่องดูครับ นะเดี๋ยวน้องจาติดเครื่องให้ดูนะครับนี่ติดเครื่องให้ดูเรียวๆเลยเนี่ยติดเครื่องง่ายเลยนะครับติดทีเดียวนั่นเลยนะครับไม่ต้องเผาหัวติดได้เลยเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ติดเครื่องสตาร์ทได้เลยเอาลองติดเดินหน้าถอยหลังดูครับ ตัวนี้คันโยกเขาอยู่ด้านขวานะครับเห็นไหมครับน้องจาเนี่ยแทบไม่ต้อง พวงมาลัยไม่ต้องจับเลยนิ่งเลยนี่ ถอยหลังปุ๊บก็ไปเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องมีเกียร์ไม่ต้องเข้าเกียร์ไม่ต้องอะไรนะครับกดเดินหน้าก็คือไปเลยนะครับนี่ดูใกล้ๆนี่ พวงมาลัยก็เบานะครับเนี่ยจับมือเดียวเลี้ยวได้เลยนี่เดินหน้าถอยหลังอย่างนี้เลยก็คือโยกคันโยกไปเลยนะครับเร่งเครื่อง แรงเครื่องเบาแค่นั้นแล้วแต่เราอยากให้เร็วก็เร่งแรงอยากให้เบาก็เร่งน้อยนะครับตัวนี้บอกก่อนผมใช้เนี่ยเติมน้ำมันดีเซลสัก20 ลิตรเนี่ยวันหนึ่งทั้งวันก็ไม่หมดนะครับประหยัดมากตอนนี้ โคตรประหยัดเลยแล้วก็ใช้ดีด้วย สำหรับใครที่อยากได้รถบดไปใช้งานดีๆทนๆเนี่ยตัวนี้ดีนะครับยี่ห้อแบรนด์ยุโรปอยู่แล้ว เขายี่ห้อนี้เขาจะทำพวกรถ รีไซเคิลรถโรยปูถนนรถกัดถนนเนี่ยรถปูยางอย่างเงี้ยตัวนี้นะครับแบรนด์นี้นะครับ search ในเน็ตมีเลยนะครับของอิตาลีเนี่ย BITELLI เนี่ย ของอิตาลีใช้เครื่องของเยอรมัน เครื่องดอย นี่เร็วเลยเร็วเลย ไหนลองเลี้ยวเอวเลี้ยวเอวดูครับเลี้ยวเอวดูนี่สังเกตนะครับเลี้ยวข้างบน มือเดียวเลยเห็นไหมครับนี่เลี้ยวที่เอวอย่างนี้เลยนะครับอยู่กับที่ไม่ต้องวิ่งก็เลี้ยวนะครับเนี่ยเบามากตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฮดรอลิก power ที่ผมบอกพวงมาลัยเบา เบาเลยล่ะผู้หญิงก็ยังขับได้เด็กก็ยังขับได้เลยนะครับ ไหนลองเปิดสั่นดูครับ ตัวนี้เปิดสวิตช์สั่นนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเวลาสั่น เนี่ยสังเกตไหมครับล้อเขาสั่นอยู่นะครับเนี่ย ตัวนี้ระบบสั่นทำงานนะครับระบบสั่นใช้งานได้ นี่ ง่ายๆเลยแล้วก็เนี่ยท่อไอเสีย เนี่ยนี่ดูสายท่อไอเสียนะครับเนี่ยไม่มีควันขาวนะครับ อันนี้บอกก่อนเครื่องแน่น ไม่มีควันขาวเอาไปใช้งานเร็วๆอย่างนี้ได้เลยนี่แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ใครอยากมีหลังคาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับมันจะมีเสาไว้อยู่เอาไว้เสียบร่มได้นะครับเอาไปเสียบร่มใส่แล้วก็กางร่มด้านบนได้นะครับถ้าใครกลัวร้อนอ่ะนี่มาดูเครื่องยนต์กันตอนติดเครื่อง นี่ให้ดูเลยเรียวๆเลยเนี่ย เป็นเปลือยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับดูง่ายปั๊มไฮดรอลิกอยู่นี้นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดอยอย่างที่บอกเครื่องยนต์2สูบดูสภาพเครื่องกัน เครื่องดูแห้งๆเลยนี่ ให้ดูเลยนะครับแห้งไม่แห้ง รถแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้สังเกตเลยจะไม่มีหม้อน้ำเติมแต่น้ำมันเครื่องจบเลยนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาดเนี่ยไปได้เลยไฮดรอลิกไม่ขาดก็ปลดได้เลยนะครับเท่านี้เนี่ยเดี๋ยวเอวอย่างที่บอกง่ายๆเลยนะครับเนี่ยไฮดรอลิกสายต่างๆเนี่ยเขาไปทั้งหน้าทั้งหลังได้เลย สำหรับใครที่อยากมาดูตัวจริงมาดูได้ทดสอบขับได้ที่ SB Motor บอกเลยนะบอกแล้วนะครับแบบนี้คันเดียว ก่อนหน้านี้หมดแล้วไปหมดแล้วเพิ่งมาเอาลองดูเพิ่งทำเสร็จเดี๋ยวใครสนใจมาลองดูได้นะครับเดี๋ยวมาสรุปราคากันคันนี้ว่าราคาผมขายราคาเท่าไหร่นะครับ มาสรุปราคาสำหรับเจ้ารถบดสั่นสะเทือนล้อเหล็ก BITELLI คันนี้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ วันนี้ผมเปิดราคาให้เลยเอาถูกๆกับท้องตลาดเลยนะครับรถใช้งานสวยๆแบบนี้เลยนะครับราคาเพียง 150,000 บาทเท่านั้นนะครับ 150,000 บาทเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับรถแบบนี้สภาพแบบนี้ หายากนะครับเครื่องทนแบบนี้หาไม่มีนะครับผมบอกเลยลองเทียบดูได้เลยใครที่สนใจสามารถมาทดสอบมาทดลองขับมาดูคันจริงก่อนได้นะครับที่ SB Motor นะครับยินดีให้ทดสอบให้ทดลองขับสอบถามแนะนำอะไรได้จนพอใจนะครับค่อยตกลงซื้อกับทางร้านเราก็ได้นะครับ คันนี้ใครที่สนใจหรือไม่สะดวกมาอยากให้เราติดต่อรถจัดส่งให้เรามีนะครับบริการขนส่งได้ทั่วไทยค่าขนส่งคิดตามระยะทางจริงนะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีใกล้ห้างเซ็นทรัล อุบลนะครับร้าน SB Motor search ใน Google ก็มีนะครับใครที่สนใจก็มาตามแผนที่มาตาม Google ได้นะครับหรือมา ไม่แน่ใจยังไงก็โทรมาสอบถามเบอร์ใต้วิดีโอได้นะครับผมมีเบอร์ติดต่อไว้ที่เบอร์ 0805502701 นะครับ ผมเอก SB Motor แนะนำรับรองว่าคันนี้เอาไปใช้ดีแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมเอก SB ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับจะเป็นวิดีโอเครื่องจักรอะไรรอติดตามชมกันนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ